สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตุ๊กติ๊ก Channel นะครับ วันนี้ผมโอ้โหเพิ่งตื่นเลยนะฮะมาที่บ้านหมอปลานะครับ มาที่บ้านหมอปลาเนี่ยผมมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่งนะเขาเป็น ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นดินแดง <laughs> นะฮะอยากรู้จักเขาใช่ไหมฮะแน่นอนฮะ เพื่อนรักของผมก็คือเอกคิคุงฮะการที่จะไปหาเพื่อนรักของผมเนี่ยผมจะไปตัวเปล่าไม่ได้นะฮะมันจะเสียมารยาทมันจะหักหาน้ำใจเพื่อนรักนะครับเพื่อนรักเราก็ต้องมีของฝากนะครับมาดูนะของฝากที่ผมจะไปให้กับเพื่อนรักเนี่ยนะฮะนี่เป็นไงนะฮะผมว่าเขาต้องชอบมากแน่เลยนะฮะการที่ไปหาเพื่อนรักจำไว้นะครับเราจะต้องมีของฝากไปให้เขาเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเขาเห็นของฝากที่ผมจะไปให้เขาเนี่ยนะฮะเขาจะดีใจแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอาของฝากไปให้เอกคิคุงนะฮะลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นดินแดง <laughs> วันนี้ผมคิดถึงเพื่อนรักของผมมากเลยนะครับแล้วผมเชื่อว่าเพื่อนรักเห็นสิ่งนี้ต้องถูกใจนะครับเดี๋ยวจะพา คุณย่านะครับไป หาเอกคิคุงเนาะ นะครับก็เอกคิคุงเอ้ย นะฮะเดี๋ยวไปหาเพื่อนรักก่อนนะฮะ พอดีเอาของฝากมาหาเพื่อนนะฮะ <laughs> ชอบอยากได้ของฝากไหม อยากได้ไหม
คิดนี่ยายทวดไม่รู้ใครมาวางไว้
เอามาเอามาฝากเอกคิคุง นี่ของฝากจากเราใช่ใช่
ไอ้เอาเอาผมมา วันนี้
ชอบไหม
เออไว้ผมผมไผ่นะ
ชอบไหมชอบไหม
ก็ชอบแบบผมไม่รู้ใครมาวางผมแต่ว่าผมว่าเป็นยายทวด
ไม่ไม่นี่ของผมของผมผมเอามาฝากคุณ
อ๋อแต่ดีเออดีอันนี้ก็ดีนะว่าคุมภัยได้นะคุมภัย
คุ้มภัย
คือกันปอบได้หมดเนี่ย
เหรอ
กันผู้ผีได้ยายทวดเนี่ย
เหรอนี่
ใช่ ชอบชอบมากครับ
ชอบไหม
ชอบมากครับของฝากนี่ <laughs> ดีมากดีจริงๆ
เหรอคิดถึงผมไหม
เออ คิดถึงอาวุธการสปอร์ตแมนโด ท่านในมุมไหนเนี่ยมุมไหนได้นะ
นี่นี่นี่
มุมผู้จัดการในต่างเตตัสได้เนี่ย เดี๋ยวพาไปรวยต่างนู้นต่อเนี่ยบอกเตียบอกเตียบอกเตียบาบอกให้ไปทำงานแต่เรามาอยู่นี่
นี่ เอาคุณยายห้อยไว้ตรงนี้เลยเนาะ เนาะเอาคุณยายห้อยไว้ตรงเอาคุณยายห้อยไว้ตรงนี้เนาะ
มาอยู่ตรงนี้ปลอดภัยเออ แล้วตรงนี้ก็มีแล้วแต่มุมมุมก็ว่าแต่เออท่านเป็นมุม
เวลา เวลานอนเขาจะได้ดูแลเอกคิคุงได้เนาะคุณยายยังไงดูแลเอกคิคุงให้ผมด้วยนะครับนะนะครับคุณยายมาอยู่ที่นี่ก็
เออครับเออมุมนี้ดีครับ
ยังไงช่วยดูแลเพื่อนรักของผมหน่อยนะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยนะฮะไม่ค่อยไม่ได้มาดูแลกันนะฮะเนี่ยกลับมาก็โอ้โหนี่ไงของฝากแล้วก็มาให้นายแล้วนะครับคุณย่าคุณยายวรนาถใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
คุณยายทวดนะฮะ เอามาดูแลปกป้องรักษานี่คือของฝากที่ผมเอามาให้กับเพื่อนรักของผมนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
เอกคิคุงนะฮะลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นดินแดงนะฮะวันนี้นะฮะในฐานะที่ผม มาเยี่ยมเขามาหาเขาเนี่ยนะฮะเห็นว่าเขาจะเป่าขลุ่ย
ครับ
เป่าขลุ่ยนี่คือนายหัดมานานหรือยัง
นานแล้วแต่นี่เป็นเพลงใหม่นะครับ
มีเพลงใหม่ด้วย
เดี๋ยวจะฟังอันนี้มันเพลงใหม่ล่าสุดนั้น
เป็นเป็นเพลงใหม่ล่าสุดเลย
แนวแบบใสๆเลยขี้กลัวนี่แหละฟัง
ใสๆคิคุอาโนเนะคือเดี๋ยว
เตรียมไว้ทางนี้โดยผม
อ่าชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
เดี๋ยวฟังรู้เลยครับเราเดี๋ยวให้เดี๋ยวเป่าดูเลยอ่า
ฟัง เดี๋ยวฟังปุ๊บรู้เลยเซอร์ไพรส์เลย
อ่าครับเดี๋ยวเปิดไฟเลย
อ่าไปฟังกันไปฟังนี่คืออ่าคือจะคุณจะเป่าขลุ่ยตอบแทนผมนะนะที่ผมเอาของฝากมาให้คุณนะนะ
เอาละครับเอาละครับ อ่า อันนี้เป็นแนวใหม่เลยครับนี่แนวใหม่เลยเออ
แนวใหม่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของคุณ
อ่าคุยนี่คุยผมก็ไม่ได้ที่คุยก็คือว่านี่เลือกไป
เหรอ
ไปเบอร์มิวด้า
อ่ะ อ่าโอเคอ่า
ไป
ขอฟังเสียงขลุ่ยเพราะๆหน่อย
ไปเบอร์มิวด้าอ่าครับ อ่าอันนี้แต่เขาว่าปลายกับว่าปลายแหละเดี๋ยวฟัง อ่าอันนี้แล้วก็แบบนี้ ปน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 ไอ้
ปุ่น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 อ่าเอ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 าเป็นเพลงยาว
ปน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 กันลูก อ่า <laughs> ปนปนเนี่ย <laughs>
เหรออ่ะ
สายเขียวปนปนนั่นเอง
ใส่เขียวปุ่นปุ่น
<laughs> เนี่ยเวอร์ชันนี้อร่อยอารมณ์ดี
อ่าเป่าเป็นเพลง
อ่าแล้วเพลงนี้ก็ได้นะไอ้นี้นะเอง อ่า
อันนี้คือญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอันนี้เป็นแล้ว
เอาเอาขอขอเอาขอญี่ปุ่นขอญี่ปุ่น
อ่า อ่าอันเนี้ยเดี๋ยวคือเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เรียกอย่างที่แม่เขาบอกไม่ได้เรียกไปหรือหรือหรือไม่ได้คุยหรืออะไรถ้าปีญี่ปุ่นเนี่ยมันแบบไม้ใช่ไหมครับคือไอ้นี่เขารู้ปีญี่ปุ่นเป็นไม้นี่คือมันแบบคือไม้ญี่ปุ่นนั่นเองย่อเบอร์ไปได้เนี่ยเป็นนี้มีขายแล้ว
เอาเป่าเป่าเป็นเพลงยาวๆให้เอาเอายาวๆสักหนึ่งหนึ่งนาที
เอา เออได้ฟังอันนี้นะผมจะตัดให้เต็มเต็มแล้ว
อืม แต่เต็มๆให้เขาคุณผู้ชมหน่อย
แต่นี่ไปประทับใจแน่นอนฟังให้ดีแล้วครับ อ่าแล้วเดี๋ยวดีไปนี้ ครับโอเค ผมได้ไง ให้มันขึ้นอย่างนี้เดี๋ยวไปแต่ แต่ว่านี่ ติดเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดนดี
เออพอก่อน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 
อ่ะ มันเหนื่อยไปเนี่ยไปไลลมมากเหนื่อยอะไรวะนะโอเคได้วันนี้ก็ประทับใจแล้วนะ
<laughs> โอ้ย นะฮะประทับใจแล้วนะผมมาหาคุณ
อ่ะแต่โอเคนะเพลงนี้เมื่อกี้ประทับใจมากนะ
ประทับใจประทับใจมากเลยเพื่อนรัก
เพลงแต่มันต้องใช้ step แบบว่าฝึกนานมากเลยพี่
ประทับใจเลยเราประทับใจนายมากเลยเพื่อนรัก
นะครับ แล้วเพลงนี้นะเพลงนี้จำได้นานมากเพลงนี้จำได้นะเพลงนี้ไฟนอลตีเพราะนะ
อืม อืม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 คือเนี่ยเอ่อคุณผู้ชมในช่องตุ๊กติ๊ก
เวอร์ชัน
Channel เนี่ยบอกว่าคิดถึงเอกคุงมากเลยนะครับอยากจะเจอเอกคิคุงอยากจะฝากอะไรไปถึง
ขอโทษครับขอโทษทีครับ
เอฟ ซี แฟนๆของเอกคิคุงบ้างอ่ะบอกเขาไปหน่อยเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีซิงเกิลมาเรื่อยๆครับถ้าอยากฟังงานขลุ่ยนี่ไม่เรียกไม่เรียกว่าขลุ่ยเขาเรียกว่าไปขลุ่ยญี่ปุ่นก็ได้หรือว่าไปญี่ปุ่นนั่นเองยี่ห้อเบอร์เบอร์น่าเขามีขายทั่วไป
อืม อืมคุณเป็นลูกครึ่งอะไรนะ
ไทยรมดินแดงกรุงเทพ
ไทยสีลมดินแดงกรุงเทพญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะมีเชื้ออเมริกาหน่อยๆพอจบ
ไทย เหรอ
อเมริกาบ้าพาบ้าเลย
อ่ะเดี๋ยวฝากซิงเกิลต่อไป
พาบ้ามาทางอเมริกาหมด
ฝากผลงานต่อไปด้วย
เอาผลงานเนี่ยจะติดตามซิงเกิลนี้ออกมาเรื่อยวันนี้อันนี้วันนี้เดี๋ยวฟังอีกหน่อยอันนี้เป็นแนวป๊อปอายเนี่ย ปุ่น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 ป๊อปไอชื่อแว่นปุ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 ่น
ปุ่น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 
ปุ่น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 
ปุ่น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 อัพ
เนี่ยจบตอน <laughs> จบตอน
เอามาปุ่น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 ยี่สิบเอ็ดมิถุนาขอลาแล้ว ยี่สิบเอ็ดมิถุนา ขอลาแล้ว ที่ขอลาบวชแม่งามงอนยี่สิบเอ็ดมิถุนาของงามงอน กำลังมันในอารมณ์
feel ว่ามันได้ผมได้
feel มันได้ feel มันได้
คือหมายมันได้หมดได้ก็
กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ตุ๊กติ๊ก Channel ด้วยนะฮะ
ป๊อปไอซิแว่นปุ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 ่นป๊อปไอซิแว่นปุ่นปุ่นปุ่น
ปุ่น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 
เหยียบเป็นลา อันนั้นผมแนวนี้เขารู้
ปุ่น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 ยี่สิบเอ็ดมิถุนา
นะครับ ครับวันนี้
สวัสดีครับ
ครับพี่หน้าสวัสดีครับเอานะครับ